เป็นไก่บ้านครับไก่บ้าน นึ่งสมุนไพรครับจานบ่สุกครับเปื่อยเลยนี่ แม่เพิ่นนึ่งให้อีกนะครับนี่ อุ้ยว่ะคักบ่ครับ เสียดายครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับลุงป้าน้าอาผู้บ่าวผู้สาวทุกๆคนนะครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับผม หลงจ๋าไทบ้าน Channel คนเก่าคนเดิมครับมื้อนี้ โอ้ต้มไว้ตั้งแต่มื้อวานเมื่อคืนนี้ครับ แต่2 ทุ่มบ่3 ทุ่มครึ่งว่าสิได้ถ่ายคลิปอยากนอนก่อนครับ เป็นไก่บ้านครับไก่บ้าน นึ่งสมุนไพรครับจานบ่สุกครับเปื่อยเลยนี่ แม่เพิ่นนึ่งให้อีกนะครับนี่ อุ้ยว่ะคักบ่ครับ เสียดายครับ บ่ได้ผักมาแกล้มกับน้ำจิ้มหรอก กับข้าวเหนียวอุ่นร้อนๆนะครับมื้อนี้ อากาศทุ่มกว่าๆนะครับมื้อนี้มากินข้าวนำกันครับข้าวแลงเนาะ ไก่บ้านนึ่งสมุนไพรครับ ถ้าพ่อพี่น้องครับทุกๆคนนะครับอยากไก่บ้านนึ่งสมุนไพรกันแล้วนะครับก็ไปแซ่บกันเลยครับ ฉีกส่วนขาตัวนะครับ โอ้ย เปื่อยครับแม่เพิ่นนึ่งไว้ให้ น้ำขึ้นมาเต็มเลยครับ เนื้อแน่นดีดีบ่เละครับ ฝนก็ตกครับว่าสิถ่าย ข้างนอกอะเนาะบ่ได้ เป็นสีแต้นะครับโอ้ยหลุด เปื่อยอะ หลุดออกเป็นครึ่งแล้ว กันปีกมันนะครับ แซ่บครับนึ่งตำใส่บักพริก หัวหอมตะไคร้หยังโอ้แซ่บครับบอกเลย เนื้อแน่นดีดีครับ เบิดมื้อก็เบิดมื้อครับ ฝนก็เลย ตกคักตกแน่เนาะ ตับมันครับเนี่ย เอาไปนึ่ง ใส่ข้างในนึ่งนำกันเลย ความเปื่อยอะ ส่วนน่องมันครับ ขาโตกนะ ส่วนน่องมันนะครับ ส่วนไตมันนะครับ ส่วนผมมักที่สุดเป็นหนังนะครับ หนังติดกระดูก ฉีกง่ายเลยครับ ติดกระดูกจักหน่อยนะครับ ส่วนปีกอีกขาหนึ่ง ตกก็ตกบ่แฮง แต่กว่านี้ครับ ตกประมาณเนี่ย เบิดมื้อครับ ตกเลย เนื้อ แน่นดีครับ เนื้อ สำหรับไก่บ้านครับ มื้อนี้ก็ถือว่าแซ่บครับ สำหรับนึ่งไก่บ้าน ใส่สมุนไพร ใส่ตะไคร้ พริก หอมแดง ใบมะกรูด แล้วก็ผักอีตู่นำ มื้อนี้แซ่บแซ่บครับ ผมก็กินได้ประมาณนี้ เนื้อแน่นดีดีครับ สำหรับไก่บ้านมื้อนี้ แซ่บคักอีหลีครับ เสียดายบ่มีแจ่วกับผักนะครับ คลิปนี้ถ้าผมกินผิดพลาดประการใดครับ หรือว่าสิกินบ่สุภาพ มูมามเลอะเทอะเปรอะเปื้อนจั่งใดก็ต้อง กินเร่งกินฟ้าวก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องไว้นำนะครับ คลิปนี้ครับ พ่อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนานะครับ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองครับ เฮงๆรวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 โรคภัยไข้เจ็บกะอย่าได้มาต้อนครับ ฝากช่องน้อยๆช่องนี้คือเก่าครับ อย่าลืมฝากเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม บ่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok YouTube แฟนเพจ Instagram ผม แล้วก็เฟซบุ๊กส่วนตัว อายา พะเนียงภาษาอังกฤษนะครับ สำหรับ Instagram ก็ หรือว่า IG นะครับ อายาภาษาอังกฤษนะครับ ก็สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ผมได้พยายามพัฒนาปรับปรุงให้มันดีขึ้นแต่ละคลิปนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ